อ่าครับสำหรับภายในตัวรถนะครับของ Civic นะครับอ้าวโห อ่า Civic FC นะครับ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับผมรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นไง ข้างในสวยป่ะ นี่ อ่ะ
อ่ะถ่ายถ่ายแล้วเหรอ
พนักเออถ่ายแล้วพนัก
ไม่ไม่แล้วเปิดเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์อ่ะ
ไม่ไม่ช่างมันเถอะมันไม่ไม่ได้ยินขนาดนั้นหรอก ถ่ายนี่ถ่ายข้างในให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง นะครับสวยไหม สวยทุกจุดนะครับนี่ พวกคอนโซลพวกอะไรแบบเออแผงประตูอะไรเงี้ยเขาทำดีอยู่นะ Honda ตัวนี้นี่ถือว่าวัสดุดีอยู่ครับ จากตัวที่แล้วนี่ผมชอบตัวนี้มากกว่าแต่ว่าตัวเบาะอาจจะรู้สึกจมๆไปนิดนึงนะ อ๋อที่วางแก้วนะครับเก็บของ เกียร์นะครับคอนโซลเฮ้ยเหมือนเครื่องบินเหมือนกันนะไอตัวเนี้ย
แต่
ความรู้สึกคือตรงเนี้ย
นี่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 มีข้างล่างด้วย
อะไรวะ
ที่เสียบสาย
อ๋อ เสียบกล่อง อี ซี ยู ไว้ทำซิ่งเหรอ ตัวนี้เมื่อก่อนเขาก็ฮิตไปทำซิ่งนะหลังจากนั้นก็เป็น เอฟ เค ที่เน้นทำซิ่งมากกว่า แต่ถ้าขับหรูๆครับผมว่าได้อยู่ครับตัวนี้ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรนะรุ่นย่อยอ่ะจำไม่ได้วะมันมีบอกไหมในเนี้ย เออ แต่ไม่ใช่ตัวท็อปสุดใช่ไหม ตัวกลางมะ
ตัว E ครับ
ตัว E ใช่ไหมเออ
ใช่ ตัว E มันมีสองตัวตัว E กับตัว อี แอล
ก็คือตัว อี แอล จะท็อปกว่าเหรอ
ใช่
แต่อันนี้ก็โอเคแล้วนะ อ่าพวงมาลัย multifunction นะอ่านะ หน้าหน้าจอเหรอเนี่ยเนี่ยจอใช่ไหมมันก็มันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
ใช่ใช่ แต่ดูมีกล้องหลังหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันน่าจะมีนะอีตัวเนี้ย อ่า นี่มี
ไอเอสเคมีกล้องหลังว่ะ เอาเรื่องเอ้ยกล้องหลังใช้ได้แล้วถ้ามีกล้องหลังอ่ะ แค่นี้ก็หล่อเท่แล้วไมล์แสนสองนะครับคันนี้ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะ
อ่า
รถรถสามสี่ปี
ปีสิบเก้าแค่ปีสิบเก้าใช่ไหม
เออรถปีสิบเก้า
อืม
ใช้ได้อยู่เดี๋ยวลองไปดูข้างหลังหน่อยว่าเป็นยังไงนะ แต่เบาะนั่งแล้วแบบเออมันสปอร์ตดีป่ะ ท่านงท่านั่ง แต่บางคนก็บ่นว่าเบาะจมนะครับ อืม อ่าดูด้านในครับอ่านี่เป็นกุญแจ อ่ะคืนกุญแจให้สามัญชน นะครับ แผงประตูด้านหลัง พลาสติกครึ่งรูปเหมือนกันครับ นะแล้วก็มีตรงนี้เป็นแบบ ยางๆนิดนึงไม่ใช่ยางไว้เป็นผ้านะครับ อ่ะลองนั่งดู เออเบาะหลัง ให้ความรู้สึกที่ ดีกว่านั่งหน้านะ รู้สึกนั่งหน้ามันจมๆเบาะหลังมันไม่จมเท่าไหร่ นะครับ เอ่อแผงประตูอะไรก็ดูสปอร์ตดีครับ คันนี้จริงๆมันไม่ใช่เป็นรถหรูนะ มันมีความสปอร์ตมากเลย แต่ว่าหลังๆอ่ะคนเชื่อว่ามันเป็นรถหรูไปละ Civic <laughs> มีที่พักแขนแอนที่วางแก้วนะครับ ตรงนี้ อ่าพักแขน ก็
นั่งสบายไหมฮะ
ก็รู้สึกสบายนะพักแขน มันมีความสปอร์ต แล้วมันก็ดูกว้างขวางดีนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมันให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากเลย สมราคาอยู่นะ Civic นะ ตัวรถก็ดูดีครับ แผงประตูนี่ ไม่ได้เป็นอะไรหุ้มเลยครับเป็นพลาสติก แต่ว่ามันก็จะมีความตัดกันนิดนึง นะครับ จะมีสีสันที่ออกแบบมาให้ดูตัดกัน ผ้าหลังคาสีขาวนะครับ ดูสว่างดี เอ่อสรุป สอง คันนี้นะครับ Civic FC นะครับ ตัว L ทั้งคู่เลยนะ หน้าตาหล่อๆแบบนี้ราคาห่างกันนิดหน่อยนะครับ ประมาณ หกแสน ปลายๆนะครับ ถ้าผ่อนจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่ราวๆเกือบๆ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรือว่าหมื่นนิดๆนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับ แต่เรื่องของฟรีดาวน์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ที่ Regent Home Car เนี่ยเขาจัดให้ได้นะ ลองมาดูแล้วกันนะครับ รถก็มีให้เลือกมากมายนะครับ นอกจาก Civic แล้วก็ยังมีอีกหลายรุ่นให้เลือกนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากได้ความสปอร์ตนะครับ อยากได้ภายในหรูหรานะ บวกกับหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เรื่องของราคาที่ไม่ตกนะครับ ขับได้นาน ๆ หล่อ ๆ เนี่ย ยังไงก็ต้องเป็น Civic FC คันนี้แน่นอนนะครับ หน้าตาตัวรถเนี่ยก็แทบไม่ต่างอะไร เอฟ เค รถวัยรุ่นเลยนะครับ และที่สำคัญภายในหรูหราครับ ขับดีนั่งสบายแน่นอนนะครับ ลองมาดูกันก่อนได้นะครับที่ Regent Home Car สำหรับคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ